ใครใคร
เอาดีๆนะน้อง เอ็ม ซี
แล้วเขาส่งเกตูลงมาเฮ้ยแต่เอายางออกครับ เอ็ม ซี
เอาแล้วยิงจะล้มไม่ล้มครับเขาเปิดคลังแล้วแล้วโอ้ยโคจาเจ็บมากแล้วเป็นเอ็กเซลน้องดีไปก่อนแบบนี้มีลุ้นเอาแล้วเขาดีดดีทันทีโอ้โหไม่สนใจเพื่อนเลยไม่ไฟเลยเหรอ
ไม่ไฟไม่ไฟเพราะข้างนอกยังมีเฮฟวี่อยู่ไกลๆด้วยครับ เอ็ม ซี จำเป็นต้องหาแต้มมหาศาลก็เลยต้องพยายามอยู่ครับ
อ่าแล้วทีมแฟดมาต่อครับต่อเนื่องจนตามไปแล้วพี่จูนเฮ้ยจะโยนยิงฟรีหรือเปล่าเพื่อนเออชินมาข้างหลังครับ จูนต้องยิงอีกทีมนึงอยู่ครับ โดนค้ำแบบนี้ต้องกลับเข้ากลางแสง แฟดก็ไล่ล่าคะแนนเหมือนกันนะครับอันตราย แล้วปาใบใส่เลยก็ชินกาเล่นจัดจัดเฮฟวี่เปิดตาล่าใส่ดีเอ็กเซลไปอีกตอนนี้รับสามครับ เดนดอกเกตบูไปแล้วอาจจะต้องออกครับสำหรับ เอ็ม ซี เสียสองพอครับ
วันนี้นี่มีความมุ่งมั่นครับ เอ็ม ซี แต่ว่าฝีมือในการยิงมันไม่ตามมาความมุ่งมั่นตรงนั้นนะครับทำให้รูปแบบการเล่นที่พวกเขาตัดสินใจจะเดินหน้าหาแต้มตั้งแต่โดดแรกเลยจนมาถึงโดดที่สี่ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วทำให้โอกาสในการจะ regroup กลับมาหลังจากที่ต้นเกมมันผิดพลาดไปเนี่ยก็น้อยไปด้วยเพราะว่าเขาเสียทีเสียสองเสียสามสุดท้ายก็จะไปโดนตัดจบในอันดับที่มันสูงอยู่ดี
ไม่เห็นแล้วจ้ะโอ้อีโวเจอกับทีมแฟดครับใครก็ได้ตอนนี้ระยะน็อกดาวไปแล้วครับไอชินเข้าหัวไปเลยส่วนเรเองก็เจ็บหนักเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวซ้อมหันกลับมาสลัดใส่เรได้สามต่อสามแบบนี้ใครเข้าตู้ก่อนอาจจะเป็นชนะไปเลยมีโคซิลกระเบิดอยู่ปาไปไม่เจอใครครับเขาเห็นโคซิลออสการ์เข้ามาตรงนี้ตกกระจายนิดหน่อยแต่ยังไม่มีใครดาวหันกลับไปสะบัดใส่แล้วเป็น เอ็ม ซี ช็อตใส่โคซิลมาครับ
แต่คู่นี้นี่ให้แฟชนะไปเลยดีกว่าใช่เป็นงานตัดแต้มอีโวสด้วยเผื่อรอให้โอเโปไปแซงแล้วตอนนี้ที่แฟมันจะทำได้แบบนั้นเลยจะซ้อมไปโดนรอนย่าสวนกลับมาแต่ว่ามันเหลือแค่นี้มันเหลือแค่นี้อย่าปล่อยอย่าปล่อย เอ็ม ซี ดี ตามไปโอ้โห นี่เหลืออยู่คนเดียวนะครับแล้วทีมแฟดปิดไม่ลงเลยครับยังปล่อยให้รอนย่าตัวเองไถไปที่ตู้แล้วก็กดชกตรงนั้นทันครับ นิดเดียวนี่เกือบจะจบสิบสองแล้วอีโวแต่มาไฟกันต่อครับตรงนี้
นี่เห็นไหมอีโคเดนเนี่ยเขาเข้ามาไฟตรงนี้ตลอดนะครับถ้า วี พี ออกไปแล้วกลับมาได้เนี่ยอาจจะได้แจมหมดเลยครับแล้วลูฟี่เฮดช็อตใส่รัสครับไอ้ชิโมราฟได้ชิโมเดสมาแล้วอุ้ยมาทีมเดียวกันนี่หว่า ขออภัย
ปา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 แล้วตรงนี้นี่ล้มไปเรื่อยๆครับคาเจนด้าคาเจนด้านี่เจ็บไปเจ็บมานี่ตัวเองจะหล่นเองนะครับก็ยังสามารถยิงปิดได้ทันอย่างที่ไอแรปแล้วก็ตัวอีซี่โฟเดสจะหายไปได้ครับ ดึงกลับมาได้ครับแล้วก็เรียกกลับมาด้วยครับเมื่อกี้เสียดายปิดอีโวไม่ลงคือเหลือแค่คนเดียวจริงๆครับ
ใช่
ยังอุตส่าห์ตัวเองไถ่ไปกดตู้ได้
แต่ก็น่าจะเล่นยากพอสมควรแล้วนะครับหลังจากกลับมาชุบกันใหม่ถึงสี่คนด้วยกันนะ
ขึ้นเน็ตเลนพิเศษไปครับตรงนี้มาเอา unlimited นะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนจากทรูแล้วก็ดีแท็ก
ครับ
ครับ
เมาครับ
เมาครับ
วี พี ว่าไง
ว่าไง วี พี เกมนี้จะเข้าวงเร็วหน่อยครับ
เคลื่อน
เคลื่อนที่มาเข้าวงครับ
เข้า
แต่ว่าอี
ลิมยังศูนย์อยู่นะ
ถ้าจะได้แบบนี้ท้ายวงมันต้องมีสักแปด elim ครับ
ครับ
ขั้นต่ำ
ต่ำนั่งกันยาวๆนี่คืออีกหนึ่งทีมที่กำลังลุ้นอยู่นะครับ
จากประเทศไทย
หั
วตัดโปรครับช่วยกันก่อน
ครับ ครับ
ครับ
อาคิว
อย่าเพิ่งไปไหนครับเหลือแค่สามโดดเท่านั้นเอง
เอง
ไหนก็ไหน
ก็ไหนๆนะ
ข้างหน้า
ข้างหน้าก่อนเอา
นะ นะน้อง
นะน้อง
จัดให้หน่อย
จัดให้หน่อยสิ
จัดให้
จัดให้พี่ทีสิ
แต่เขาไม่ใช่สายจะไปยิงใครก่อน
ขนาดนั้น
ครับมันต้องเตรียมการให้พร้อมทั้งหมดนะครับ
ครับ นี่จับภาพครับ
ครับ
ครับ
โดรน
โดรนบินตามพี่เมาครับ
จากภาพเราก็ล้ำขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
สำหรับฟรีไฟ
เออร์
สามกล้องก็มีแล้วอนาคตอาจจะมีสักสิบแปดกล้อง
โอ้ยโอ้ยทีมแฟลตอยู่ใกล้ๆครับ
แฟลตนี้น่าจะไล่ตีนะเรารับไหวหรือเปล่า
มัน
มันเป็น
มันเป็น
เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
เป็นพื้นฐานการเล่นที่เราชอบหรือเปล่าการตั้งรับ
เนี่ย
ไหว
ไหวแล้ว
เพราะยังไงตอนนี้ทีมแฟลตน่าจะเดินหาคะแนนอย่างเดียวนะครับแทบจะเป็นหนทางเดียวเลยในการลุ้นเข้ารอบเพราะทีมแฟลตก็ยังไม่ติด top หกด้วย
ด้วยครับ
อ้าวเฮฟวี่ตีแฟลตมี วี ที อาร์ อยู่ใกล้ๆครับใบสี่สยองขวัญครับเอาไงเล่นไหมใบไปแล้วเพื่อน
ไม่เล่นเล่นครับ
นั่งกันยาว
ยาวแบบนี้
ทีมแฟลตก่อนหน้านี้ไปเล่นกับอีโวตมานะครับ
ระเบิด
อาจจะปราบไม่ได้ก็จริงแต่ถือว่าชนะอีโวตมาในไฟต้นเกมทีมแฟลตกับเฮฟวี่ตรงนี้น่าจะต้องชนกันแล้วครับไม่น่าผิดพลาดแต่อย่างใดครับพี่เมฆ
ก็ต้องไปเชียร์เฮฟวี่หรือเปล่าแล้วหลุดไปคนเดียวโดนเขาปิดไอวอลคืนครับโอ้โหดอนคลายโดนซอฟน็อกดาวน์สวนมาแบบนี้แล้วเปิดสเตฟฟี่ด้วยไม่สวยแล้วครับเฮฟวี่เฮฟวี่เหลือสามคนพยายามจะเล่นแล้วก็ซ้ำดอนคลายไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
แก้ไขได้หรือเปล่าเฮฟวี่ในจังหวะนี้เมื่อสักครู่ที่โดนปิดประตูทีแมวนะครับปล่อยให้คนหลุดไปแค่คนเดียวแล้วก็ลุมกินโต๊ะตรงนั้นก่อนเฮฟวี่ที่เสียคนไปหนึ่งคนไม่มีทางเลือกต้องกลับมาเต็นท์เดิมของตัวเอง
ครับ
แล้วเอทีเดียไปโดนอีกจะโดนสองแล้วด้วยครับโอ้แบบนี้ไม่ดีครับ อาร์ คิว เล่นแต่ว่า บี ที อาร์ อยู่ใกล้ๆ อาร์ คิว นะครับ
โดนสกายเลอร์มาด้วยครับ
โอ้แล้วดูถ้าเป็นเรานะแฟดเราตามต่อแล้วเฮฟวี่เหลือสามคนครับเป็นเราเราตามแล้วนะครับ
แต่ว่า
ใจ
ใจแบบนี้แบบ
ยังนิ่ง
เดียวเลย
อันนั้นนี่คือตัดได้หนึ่งคนแบบชัดเจนมากด้วยนะ
โอ้นั่งกันแบบสุดๆจริงๆครับวันนี้
เขาก็ยังอยากจะเข้ารอบทีมแฟลตคือถ้าเกิดตอนนี้เวอร์ตัสโปรมีโอกาสจะไป top สามเนี่ยทีมแฟลตที่คะแนนห่างจากเวอร์ตัสโปรนะตรงนี้ถ้าเกิดอิงตาม total point เนี่ยแค่ห้าแต้มนะครับถ้าเกิดบวกไอ้ตัวเจ็ดคะแนนมาตอนนี้เป็น real time เลยเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะแซงเราขึ้นไปเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบเหมือนกันสำหรับทีมแฟลตนะครับก็ยังไม่หมดความหวังง่ายๆ
ครับ
อยู่
อยู่วันที่สามเกมท้ายตรงนี้เลยนะครับครับโอ้โหเดี๋ยวนะ
ฟรีไฟร์วันสุดท้ายหรือว่าวันที่มันต้องตัดสินหาคนเข้ารอบมันไม่เคยจะรู้ผลตั้งแต่โดดสี่โดดห้า
มันเป็นสุดท้ายตลอด
มันสุดท้ายตลอดอ่ะเพราะมันคือโดดสุดท้ายแล้วจริงๆโอกาสสุดท้ายแล้วจริงๆอะไรกันแล้วบีทีอาร์โดนเคาะก่อนเลย สวยมากน้องอาคิวยิงเปิดไปก่อนครับบีทีอาร์โดนเคาะไปหนึ่งแต่อาคิวเหมือนจะไม่ได้เปิดไฟต่อครับ
ถ้ามีหนึ่ง kill หรืออีกสองน็อกเนี่ยผมว่าเข้าแน่นะครับแล้วโอ้ headshot ไปอีกครับไปอีกได้ดีเอ็กเซลมา โอ้ เอ็ม อี ซี ก็ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วล่ะ
เนี่ยเด็กเซลที่เคยอยู่ในแผนก็กระจายมาอยู่นะครับเช่นเดียวกับเกตบูเหมือนกันอืมดูอาบักมาอาบักไล่ตามมายิงใส่เกตบูได้จบไปหนึ่งคน
ครับ อีโวเพิ่มเติมคะแนนมาอีกหนึ่ง elim นะครับ
แล้วมีอาริฟ
อาริฟ
อาริฟอยู่ตรงนั้นโคซิลเห็นแล้วครับเราจะไปเอาตัวรอดยังไงครับอาริฟจากทีม เอ็ม อี ซี
ดับเบิลยู เอ จี น้องดาวคาเจนด้ามาอีกหนึ่งน็อกครับแล้วเป็น ดับเบิลยู เอ จี ไล่ล่าคาเจนด้าราชาน็อกเอลิไฟทีวีน็อกลาสโอ้โหนี้ ดับเบิลยู เอ จี น่าจะเร่งคะแนนได้ต่อเนื่องเลยครับ
ก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่ามีทีมไล่จี้มานะครับยังไงต้องพยายามรักษา top หกของตัวเองไว้ให้ได้ครับ ดับเบิลยู เอ จี กลายเป็นกอตบูฟเนี่ยตอนนี้ดูจะลำบากที่สุดนะครับ
เริ่มเงียบ
เงียบครับกอตบูฟ
แต่เขาไม่
แต่เขาไม่แน่นะ
ผมว่า
ผมว่าเผลอๆนี่นะ
อีโว
อีโวต
อาจจะหลุด
จะหลุดนะเนี่ย
หาเจอไหม
ครับ
หาเจอไหมครับ
ครับ
หลาบอกไม่ต้องไม่ต้องหาผมออกมาเองเรียบร้อยครับจบอันดับที่สิบเอ็ดไปเลยครับเพราะฉะนั้นเหลือสิบทีมแล้ว
แล้วก็เอาครับเหมือนจะเอ็นเก้ายัดไปสองน้องดาวแล้วได้มาสามแล้วไม่มีทีมแชมป์ด้วยนะครับโทนัสเล่นกับกอร์วูแบบเพียวๆเลยแล้วข้างล่างมี บี ที อาร์ อยู่แล้วเขาเก็บมาได้อีกสี่ elim ครับ
วันนี้นี่ต้องเร่งเร่งเร่งจริงจริงจังจังเลยนะครับ
ของเรา
เราอยู่ไหนครับเนี่ย
กอตบูก็เริ่มเก็บคะแนนเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับห้า elim ไปแล้วครับแต่ละทีมเนี่ยพอมันได้พักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็หลังจากจบไปครึ่งทางของวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มได้ดูสถานการณ์กันนะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนให้มันตรงกับสถานการณ์ที่ตัวเองต้องเล่นต่อจากนี้ด้วยกอตบูก็ดูเหมือนจะมีแผนลับมาเหมือนกัน
ครับ
อบักโคซิลระยะแล้วเรครับอีโวที่เก็บได้สาม elim คือแม้จะอยู่อันดับที่สามตอนนี้มีคะแนนเกือบร้อยสิบคะแนนยังไม่การันตีเลยครับถ้ายังมีทีมที่ทำได้แบบพวกเวอร์โปรหรือว่าพวก บี ที อาร์ ที่เก็บ ยี่สิบ คะแนน
ตรงนี้ใครใครเจ็บก็ได้ครับใครเจ็บก็ได้ใครจบก็ได้แล้วอีโวสมาแล้วดันมาใส่แล้วนะตอนเอาวูฟโอ้ตัวเองก็เจ็บหนักเหมือนกันแล้วเป็นจูนีลิมิเนตออกไปครับอาบาหันเข้ามาสวนแล้วยืนอยู่คนเดียวตรงนี้ไปทางด้านของบูฟได้มาหนึ่งน็อกดาวน์ก่อนสี่ต่อสามครับโอ้โหเขาจะวิ่งมาชุบทันทีเลยกลายเป็นว่ากอร์วูฟได้เปรียบทันทีแต่ย่านแต่ย่านจะไปหาโฮซิลแล้วปิดปิดแบบนี้อีโวสมีสิทธิ์ล่วงเลยครับกอร์วูฟมาเจ็ด elim แล้วโอ้ยตรงนั้นมีโทรังยืนอยู่คนหนึ่งด้วยแล้วหมดเต้ครับอีโว
สเก็บคะแนนเพิ่มเติมมาไม่ได้นะครับนี่ขนาดเปลี่ยนคนมาแล้วครับตัวอีโวตอาจจะเป็นทีมที่ต้องกังวลที่สุดในตอนนี้ได้ครับเพราะกอตบูมเนี่ยจากเรียวไทม์
จะแซงแล้ว
ทะยานขึ้นไปลำดับที่สี่แล้วแล้วก็คะแนนเนี่ยห่างจากอีโวตแค่สองคะแนนเท่านั้นอาจจะเป็นอีโวตตกจริงๆนะครับ
ไม่รู้ครับใครจะอยู่ใครจะไปแต่ บี เอ จี ใส่ต่อครับไม่ยอมเหมือนกันครับเร่งเต็มที่ อาร์ คิว จะเล่นกับ บี ที อาร์ ขอหน่อยครับขอหน่อย อาร์ คิว เน้นให้ทีครับเน้นให้ทีแล้วเปิดลูกนี้ร้อยหกสิบกว่าดูตามแล้วเปิดอีกทีแล้วคนจะมี เอฟ เจ็ดสิบเก้า เขาเปิดเซลฟี่กันรอไว้แล้วพยองเข้าไปในบ้านแต่พยายามจะไปปิดคนเดียว อาร์ คิว เห็นแล้วตรงนี้สามสองดันจัดเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยก็เทกันไปแล้วเป็น อาร์ คิว ที่ได้ดีกว่าตรงนี้ บี ที อาร์ เหลือสองคนครับเอาแล้ววิ่งยิงหมดเลย
ยังยังยังรับได้อยู่แล้วโคจาเมื่อสักครู่นี้ไประเบิดใส่ตัวเองนะครับตรงนี้ บี ที อาร์ ก็เลยเหมือนจะเสียหายไปหน่อยแล้วคียองยังอุตส่าห์จะมายิงใส่จะแตกเจได้อีกแล้วมันเล่นกันอยู่ในบริเวณนอกของวงแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ผ่านงานเรื่องก็จะลดลงเรื่อยๆครับตัดกลับมาดูกอตบูที่ไล่ถล่มเฮฟวี่ด้วยต้องให้เฮฟวี่จัดเข้าให้แล้วอะไรก็จะเป็นแบบนี้ครับ
แต่ วี พี เข้าไปอยู่ในวงแล้วแล้ววรัญญาโดนน็อกยังไงครับในบ้านตรงนี้อยู่ในวงเพียงทีมเดียวครับ ลุ้นให้ บี ที อาร์ บี ที อาร์ เหลือคนเดียวเท่านั้นครับ
ตารางคะแนนนี่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรครับกอตบูตานี้ใจขึ้นซะด้วยแล้วปาระเบิดกดยัดใส่คาบีไปก่อน เฮฟวี่กอตบูครับกอตอบูนี่ถ้าเกิดปราบเฮฟวี่ในไฟนี้ได้จริงๆเนี่ยจะขึ้นไปแซงอันดับสองก็ไม่แปลกนะครับ เขามีร้อยเก้า ร้อยแปดคะแนนไปแล้วแต่ว่าเหมือนจะไม่ไหวก็มี ดับเบิลยู เอ จี ที่ยิงใส่เข้ามาก็ตบูที่ยังไม่มีที่กำบังสักทีเนี่ยก็เลยถูกยิงไปเป้านิ่งอยู่ตรงนั้นเลยครับ
เอาแล้ว วี พี ดันเข้ามาเจอทีมแฟดกันได้มาหนึ่งน้องดาวก็เลยเอา เอ บี ซี ไปแล้วเดี๋ยวเขาว่ายังไงข้างหลังไปตรงนี้เล็กๆไปแล้วมีหนึ่งอีลีแต่ว่าไซรัสยิงมาจากด้านหลังพยายามจะแจมอยู่เดี๋ยวแจมไม่ได้โอ้โหแล้วทีมแฟดได้วรัญญามาแต่เราต้องเล่นแล้วเหลือแค่เอ บี ซี คนเดียวไม่ดีเลยแล้วเกมนี้ไม่มีคะแนนเลยครับโดนแจมหมดเลยครับโอ้โหเอ บี ซี ไม่ไหวจบแปดไปเลยครับ
จบแปดในโดดที่หลายๆทีมก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ดับเบิลยู เอ จี ก็กำลังจะฉีกทิ้งเอา อาร์ คิว ไปจบเจ็ดไปจบหลัง บี ที อาร์ อีกครับวันนี้บีเจตอนเดลต้าหรือว่าบีเจตอนบายวิทอริตี้ครับในชื่อใหม่พวกเขามากับดวงจริงๆก็ยังรักษาอันดับได้นะครับแล้วมีโอกาสจะจบ top ห้าซะด้วยเพราะทุกปีโดนยิงอยู่นี่ก็เลยจบอันดับหกไปก่อนครับเป็น ดับเบิลยู เอ จี ที่เก็บได้ทั้งหมดแล้วทั้ง ดับเบิลยู เอ จี บี ที อาร์ ก็ตบูที่เราจะเป็นต้องไล่เขาเนี่ยคะแนนนำทั้งหมดเลยครับตามมาจบอันดับห้าได้สำเร็จครับ บี ที อาร์
ผู้กำลังจะดีจะดีครับแล้วโดนทางด้านของเฮฟวี่แจมมาครับ เนี่ยจังหวะสุดท้ายของเรามันไม่ได้จริงๆแล้วทีมแฟดเร่งขึ้นมาแบบนี้แซงเราแล้วนะครับ
ครับเราอาจจะแซงอันดับที่สองอย่างอีโวตทิ้งเขาให้ด้วยนะครับ ดับเบิลยู เอ จี ดวลกันครับยังไงทีมไม่นานเนี่ยก็ได้ยิ้มแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูจังหวะการไฟ ดับเบิลยู เอ จี เข้าไปปีใส่ทีมแบบพริบตาเดียวเลยครับนี่ฮะความดีใจของทีวีครับ ดับเบิลยู เอ จี คว้า Booyah ได้แล้ว Booyah ตรงนี้รวมถึงคะแนนที่พวกเขาทำได้ในโดดล่าสุดเนี่ยแทบจะพาพวกเขาเข้ารอบไปเลยครับ ดับเบิลยู เอ จี แล้วพี่หมิงก็นิ่งเหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่าเด็กๆข้างหน้าจะดีใจแค่ไหนครับมาดูจังหวะเก็บ Booyah ดับเบิลยู เอ จี
โอ้โห
น่าใจมาก
ถ้าเรายึดทีมแชทได้ตรงเมื่อกี้เนี้ยถ้าไม่โดนเฮฟวี่ยิงอ่ะเราจะอยู่ขั้นต่ำ top สองแน่ๆเลยครับ ผมว่าตอนนี้เราไปหาอีดีเถอะมันเป็นความถนัดเรามากกว่าครับ
ไม่เกิดขึ้นอะไรครับพอไปนั่งจุ่มแบบนี้แล้วกว่าจะหาพื้นที่เข้าวงตอนท้ายได้มันก็ไม่ทันแล้วครับกลายเป็น ดับเบิลยู เอ จี ทีมที่เดินหน้าหาอีดีมาตลอดครับในโดดนี้คว้า Booyah ได้แล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวรอดูตารางคะแนนกันเลยน่าจะเกือบการันตีเข้ารอบแล้วตอนนี้ทีมนี้ต้องเสียวอ่ะคืออีโวนะ
ตอนนี้เราตอนนี้เราขยับขยับขึ้นมาแค่สามแต้ม
เราอยู่อันดับเจ็ด
แต้มเรายังอยู่ที่เดิม
ตอนนี้ไอ้ไอ้ใน top หกเขาแย่งกันเอง
เหลือเหลือสองเหลือสองเกมที่จะต้องอย่างน้อยต้องมียี่สิบสักเกมนึงอ่ะ
ครับ
มันต้อง